สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผม zatanz zadistix วันนี้ผมจะมาโชว์ layout กันมังกรนะครับใน Clash of Clans เอาละครับ นี่คือ layout ของผมนะครับ ผมใช้มาตั้งแต่เริ่ม Town Hall เก้าเลย แบบยังห่วยแตกห่วยแตกอยู่ ยังไม่มีกำแพงแปดด้วยซ้ำ ผมจะให้ดูเนี่ยครับ Defense เนี่ยครับ ไม่เท่าไหร่เอง พันมีคนมาทิ้งตัวด้วย ไอ้นี่ fail Barbarian ยี่สิบแปด Goblin ยี่สิบหก Archer สี่สิบเอ็ด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันเข้ากับดักผมไม่ได้ คือผมเป็นสายฟาร์มเนี่ย ผมวางดักไว้สำหรับไอ้พวกมักง่าย เอาแต่ถ้วย โอเค นี่คือฐานของผมจะกันมังกร กัน minion กันมังกรอะไรมาเหอะ ไม่เข้า แล้วก็กันพวกปกติตีปกติด้วย แต่เขาเอา Hog Rider แบบ สามสิบ ตัว ขวดม่วงสองขวด ขวดฮิวสองขวดนี่ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคนถามว่าอย่างแรกเลย มีคนถามว่า ทำยังไงให้ไม่โดนตี คือมันไม่มีทางไม่โดนตีอ่ะ มันมีแค่เสียมากกับเสียน้อย เพราะฉะนั้นผมจะสอนให้ทำให้เสียน้อยแล้วกัน โอเค ผมมี save layout ไว้ นี่ครับ layout สร้างแบบแนวเฉียง คนบางคนจะสร้างสร้างแบบแนวขอบพอดี พวกนี้ปล่อย wall breaker แล้วจะเข้าง่าย โอเคครับ แล้วผมจะค่อยๆอธิบายทีละอย่างเลยแล้วกัน เอาบ้านวางตรงนี้เลย ผมเป็นสายฟาร์ม ใครไม่ได้สายฟาร์มก็ดัดแปลงเอาเองนะครับ นี่บ้านตรงนี้ อย่าทิ้งช่องว่างไว้ แล้วผมก็อะไรอีกวะ ใช่ ไล่ทีละอย่างเลย นี่ครับ พยายามไว้แอร์ให้คุมทั้งฐาน มันมีอยู่สามกฎง่ายๆ คือ mortar ต้องคุมพวกถังเก็บเงิน ถังเก็บน้ำ แล้วก็ที่ยิงอากาศ พ่อมดต้องคุม mortar กับถังเก็บเงิน และที่ยิงอากาศต้องครอบทั้งฐาน โอเค ผมโชว์ให้ดู นี่เลย คนละมุม ส่วน mortar ใช่ เราต้องเอา mortar ไว้ตรงนี้เลย อีกอันนึงยังอัปเกรดไม่เสร็จ มันพวกนอกรีด อยู่ตรงนี้ โอเค สังเกตไหมครับ คือถ้ามันปล่อยมังกรมาแถวนี้ สมมติแถวนี้นะครับ แถวนี้เลย มันมาก็จะโดนสองอันยิง ถ้ามาใกล้อันนี้ อันนี้ก็จะช่วยยิง เนี่ยครับ คือมันต้องให้ครอบๆฐาน หรือเราจะเอาเข้าใกล้อีกหน่อยก็ได้ มานี้เลย เนี่ยครับ อ่า แล้วผมจัดอีก แล้วก็นี่เลย X-Bow สิ่งที่ดีที่สุดใน Town Hall เก้า แล้วเราก็เอาพวก Dark Elixir นี่แหละ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเกมนี้ อ่าฮะ แล้วก็อย่าลืม clan นะครับ ไว้ข้างใน บางคนเอาปราสาท clan ไปไว้ข้างนอก คนเขาก็ปล่อยตัวล่อได้ แต่แบบ clan ผมเขาแจกพ่อมดกับแม่มดไง ก็คือไม่คุ้มอ่ะ นะครับ แล้วตอนจบผมบอกชื่อ clan โอเค แล้วก็วางไว้อย่างนี้ เว้นไว้หน่อยก็ได้ เพื่อให้มันไกลๆหน่อย โอเค แล้วก็นี่ด้วย ผมขี้เกียจเอาคบเพลิงออกแล้วก็ไว้นี่แล้วกัน ผมไม่สวยไม่สวยไว้นี่ไว้นี่นี่เนี่ยเนี่ยเออ ตรงยังวะอ่ะฮะ แล้วก็อันนี้ด้วย เว้นตรงนี้ไว้ไม่ดีก็เอาอะไรไปโปะ ใช่ นี่เลย Dark Barrack ยื่นลงไปอีกช่องหนึ่งก็ได้อะ ประหยัดเนื้อที่เห็นไหมครับ มันจะไอช่องว่างๆนี่คือมันปล่อยตัวละครได้ เอ้ยปล่อยทหาร เบลอ โอเค ดักควาย วางเสาไฟไว้ดักควาย นั่นแหละ นั่นแหละ ติดเดี๋ยวฟ้า เอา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  โอเค นี่ด้วย แล้วก็ไอ้นี่อีกตัวนึง ส่วนตรงนี้มันโล่งเกินไปก็เอาแคมป์ไปวาง นี่เลย เว้นไปช่องหนึ่งก็ได้ นั่นแหละ เว้นไปช่องหนึ่งทำไม เผื่อวางระเบิด แล้วก็เอาตัวโจมตีระยะไกลไว้ตรงนี้ นั่นแหละ มึงมาตีบ้านกูเนี่ยจะเสียเยอะมาก ต้องลงทุนเยอะ ผมไม่ชอบไอ้พวกมักง่าย เอาง่ายๆเลย โอเค เราเรียกไว้ตรงนี้แล้วกัน เห็นว่ามันจะตรงกันข้ามกันหมด เห็นไหมครับ มันจะคู่กันหมดเลย ขนานกันหมด แล้วก็พ่อมด ไว้นี่แล้วกัน โอเค เราก็ต้องไว้ถังเก็บเงินไว้สักที่ ผมไว้อย่างนี้แล้วกัน มันจะรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมตัดกันหมดเลย สังเกตดีๆ สี่เหลี่ยมตัดกันหมด แล้วก็ถังเก็บเงิน สมมุติตอนหนึ่งตอนไหนก็ได้ คุณอยากเก็บอะไรมากที่สุด elixir หรือ gold แล้วก็ไว้ข้างในอ่ะสมมติคุณอยากเก็บ elixir ไว้นี่แล้วกัน อะไรดีวะ แล้วเราก็เอา ปืนมาวางได้ละ พวก archer พวกอะไรพวกนี้มาวาง โอเค ปืนใหญ่ อะไรกว่า เพียงกำจัดของที่ไม่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อน หาที่วางไม่ได้วางนี้แล้วกัน แล้วก็ใช่ จาก elixir เมื่อกี้ผมวางไว้นี่ใช่ไหม นั่นแหละ มันต้องลงทุนหน่อย เขาจะเข้ามาเก็บ ผมเคยคือมันต้องลงทุนประมาณทุ่มเข้าไปด้านหนึ่งเลย ถึงจะโดนผมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปล่อยรวมๆกระจายกระจายเพื่อจะเอาให้ครบทุกฝั่งนะ โอ้ ไม่ถึง สามสิบ โอเค แล้วก็ถังเก็บกัง ตั้ง ตั้ง แล้วก็เนี่ย พยายามไขว้ๆกันไป สลับสลับ อย่าให้มันใกล้กันเยอะ ไว้งี้ดีกว่า ไขว้กันไป ไขว้กันไปเรื่อยๆ นั่นแหละ แล้วก็ถังเก็บตังค์ ไว้ไหนดี เนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับ pattern จะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย นี่ ส่วนไอ้ตรงที่เฝ้าเนี่ย แนะนำไม่ใช้ปืนใหญ่ นี่แหละ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ๆ นั่นแหละ แล้วก็เอาบ้านไปอุดตามช่อง ให้มันเสียเวลาตี พวก barbarian พวก archer มันจะได้เสียเวลาตี แล้วก็อันนี้ก็วางที่สร้างน้ำยาแล้วกัน เฮ้ย ยังไม่ได้วาง archer เลย อ่ะ อันนี้ไม่สำคัญออกไปข้างนอกไป เกะกะ แล้วก็ไว้ archer ข้างในที่หนึ่งเผื่อไว้ มีช่องไหนอีก อือฮึ เนี่ยครับ แล้วก็เอา barrack พวก barrack กับที่ขุดตังวางไว้ตามข้างนอก อย่างนี้เลย เนี่ยครับ pattern สวยด้วย ถังเก็บตังนี่หรือกับหรือไอ้ถังไม่ได้ถังเก็บถังผลิต พยายามไว้ไขว้กันไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ บางคนนี่ไว้ให้แบบว่า คือตีฝั่งไหนแม่งก็ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย เอาน้ำยาไม่ก็เอาโกผมเคยเห็นอยู่ โอเค พยายามวางเงี้ยสองฝั่งเลย เฮ้ยเฮ้ยผิดอันผิดอัน นั่นแหละ ขยับหน่อยขยับหน่อยห่างๆกันอย่างละช่องก็ได้เนี่ยเลย นี่ครับ มันก็เสียเวลาละ ผมวางกับดักตรง town hall ทีหลัง แล้วก็นี่ นั่นแหละ โอเค แบบเรียงไปอยู่ข้างนอกเลยไป อยู่ทนอยู่แล้ว แล้วผมก็ไว้นี่ตรงนี้ นี่ดีกว่า ไม่พองั้นขยับขึ้นไป ขยับขยายไปเรื่อยๆ นี่ครับ มันจะชิดกันเหมือนสองฝั่งเลยเห็นไหมครับ ผมจัดไว้พอดี เหลือแค่วางกับดักแล้ว กับดักนี่วางตามใจชอบเลย แต่ผมจะวาง ลองวางแบบผมดูก็ได้นะครับ เพราะคนบางคนเก็บ achievement ที่แบบว่า unbreakable unbreakable นี่ได้จิมเยอะเหมือนกัน เหมือนว่าคนตีเราแล้วตีไม่เข้า โอเค ผมตีไม่เข้า โอ้ แบบฤดูกาลหนึ่งคนตีไม่เข้าผมก็เยอะมากอะ นี่เลย go แล้ว go อีกอันหนึ่งไว้ไหนดีวะ อือฮึอือฮึอือฮึโอเคเจอละ ไว้นี่แล้วกัน นั่นแหละ perfecto โอเค แล้วเราก็ผมวางกับดักตรงนี้ที่ผมวางบ่อยๆ ที่ดักควายได้เยอะมากเนี่ย นี่เลย ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยปล่อยตรงนี้ วางไว้ก่อน แล้วก็ดักถังใหญ่ไว้ตรงนี้ นั่นแหละ ผมไปวางดักอย่างนี้ด้วย นั่นแหละ อ่ะ กระดูกสองตัว เบรกลูกหนึ่งไว้ไหนดี นี่แหละ นี่ครับ มันก็ยังพอดีอยู่ แล้วก็วางพวกนี่ดักไปด้วยเผื่อมันส่งไอ้พวกบินบินมา เนี่ยมันครอบเห็นไหมครับ แอร์ก็ครอบ Town Hall ด้วย แถม Barbarian Queen ก็ครอบด้วย ถ้ามึงส่งแอร์มาก็ไม่เข้าอยู่ดี โอเค บาร์เล็กๆไว้ดักตรงนี้ ดักนิดๆหน่อยๆ เผื่อแม่งกระเด็น คนเข้าใกล้จะได้กระเด็น เนี่ยครับ ส่วนเอาบอลลูนที่เหลือไปวางตามมุมตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้เนี่ยครับ เพื่อตัดกำลังหน่อยเผื่อมันปล่อยอะไรมาแล้วแบบกลัวว่าแอร์จะยิงอันเดียวไม่ทันอะไรเงี้ย พวกรูปแบบนี้คือเราเปลี่ยนตามใจชอบได้ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนให้ mortar มันอยู่เป็นอยู่ตรงกลางนี้แทน แล้วไปสลับที่กับ Air Defense อะไรเงี้ย ผมทำให้ดู อืม อ้าวอ้าวอ้าว ซูมก่อน ซูมก่อน คลิกไม่โดน โอเค นี่เลย เราสลับที่กันได้ เราเราเปลี่ยนแปลงดัดแปลงเองได้ตลอด เนี่ยครับ อันนี้ก็จะครอบคลุมเหมือนกัน มันก็กลมดิกเลย ผมถูกที่เปล่าวะ ติด นี่เลย อันนี้ก็โหดอีก เห็นไหมครับ เป็นสี่เหลี่ยมอีกแล้ว ทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยม pattern จะเป็นสี่เหลี่ยมหมด อ่ะ น้ำยาใช่ป่ะ เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเฉียงๆ อ่ะ เงินเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม ที่ยิงอากาศเรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม mortar ก็เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ พ่อมดก็เรียงกันเป็นสี่เหลี่ยม ที่เหลือมั่วหมด เนี่ยนะครับ ฐานกันมังกร minion ส่งมาก็ไม่รอด มังกรส่งมา สิบสอง ตัวก็ไม่เข้า ผมเคยลองดูแล้ว ยกเว้นโดน Hog Rider โอเคครับ finish เลย โอเค เอาละครับ ขอเก็บตังค์ก่อน และอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคือ อย่าอัพ Town Hall ถ้ายังอัปเกรดทุกอย่างไม่เต็ม เพราะคนบางคนไม่รู้ว่าถ้าเราอัปเกรด Town Hall อ่ะ เงินไอ้เงินที่เราจะขโมยได้จะลดลง เหมือนกับว่าถ้าเราเจอ Town Hall เดียวกันขโมยได้สองแสนอะไรอย่างเงี้ยไปเจอ Town Hall สูงกว่าขโมยได้สามถึงสี่แสน แต่ถ้าเราขึ้นไปอยู่ Town Hall เดียวเท่ากับอันนั้นก็จะลดมันเป็นสองแสนสมมตินะครับ แล้วถ้าเราแบบ Town Hall เจ็ดอย่างเงี้ยแต่ของแม่งเหมือน Town Hall ห้าคนที่ Town Hall เจ็ดด้วยกันก็จะตีเราง่ายมากๆ ผม Town Hall เก้าเคยไปตี Town Hall สิบแบบกำแพงทองได้สี่แสนกว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมโชว์ค่ากดติดตามเฟซผมจะเห็นรูปครับ ขโมยแหลกเลย เคยขโมยน้ำดำได้หกพันด้วยเอาละครับ ขอโปรโมท clan หน่อยนะครับ clan ผมชื่อว่า Dark Tower clan ผมนี่จะ war สองอาทิตย์ครั้ง ไม่ war มั่วซั่ว เวลา war นี่จะบอกเตือนอย่างน้อยสองอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ครับ ไม่ได้เน้นว่าจะมีมีลีกหรือเปล่า ขอให้เล่น แล้วก็คุยกันไร้สาระเต็มไปหมด clan ผมแจกพ่อมดกับแม่มดเป็นหลัก ขุนถ้าใครแบบ Town Hall หก Town Hall เจ็ดจะขุนให้เป็นเก้า ขอแค่อย่าหนีแค่นั้นแหละ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์หรือ subscribe นะครับ คิดอะไรอยู่ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ